พระเยซูตรัสว่าแก่ผู้ที่ติดตามบิดาของการโกหก จงฟังและกลายเป็นคนฉลาด สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระวจนะจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล แคล พระเยซูตรัสว่าท่ามกลางความอ่อนแอของเรา พระองค์ก็ยังเข้มแข็ง สิ่งนี้เข้าใจได้ยากนักด้วยความเมตตาของพระองค์ โปรดเปิดจิตใจของเราให้เข้าใจความจริงข้อนี้ด้วยเถิด อาเมน พระเยซู ข้าพเจ้ามีเรื่องต้องพูดมากมายพันปีก็ไม่สามารถพูดได้หมด แต่ข้าพเจ้าจะสรุปให้ฟังว่า จงอดทน แคล เมื่อเจ้าอ่อนแอที่สุด ข้าพเจ้าจะเข้มแข็งที่สุดในเจ้า ข้าพเจ้ารู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่สมเหตุสมผลตามหลักเหตุผลของมนุษย์ แต่เป็นเรื่องจริง อำนาจของข้าพเจ้าก็สมบูรณ์ในความอ่อนแอ ดังที่เขียนไว้ในสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่เก้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดในความอ่อนแอของข้าพเจ้าด้วยความยินดีมากยิ่งขึ้น เพื่อว่าอำนาจของพระคริสต์จะได้สถิตอยู่เหนือข้าพเจ้า แต่สิ่งที่เรากำลังจะบอกก็คือ ผลที่เก็บเกี่ยวได้เมื่อคุณอยู่ในจุดต่ำสุดของคุณนั้น ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกับสิ่งใดๆที่เคยเก็บเกี่ยวมาก่อน ความอ่อนแอของคุณทำให้พระผู้มีอำนาจสูงสุดของเราส่องแสงเมื่อศัตรูสาปแช่งคุณ และคุณอดทนต่อมัน เพราะมันไม่ยอมยินยอมกับการอธิษฐาน มีเหตุผลที่ดีมาก เปาโลรู้ดีว่าฉันหมายถึงอะไร ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะถูกตัดศีรษะเสียอีก เขาใช้ชีวิตที่เสียสละอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เขากลับใจใหม่ โดยตระหนักดีว่า การมีส่วนร่วมและการร่วมแรงร่วมใจในไม้กางเขนของฉัน บัดนี้ฉันชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของฉันเพื่อพวกท่าน และฉันก็เติมเต็มสิ่งที่ยังขาดอยู่เกี่ยวกับความทุกข์ยากของพระคริสต์ ด้วยเนื้อหนังของฉันเพื่อประโยชน์ของร่างกายของพระองค์ ซึ่งก็คือคริสตจักร งานของเราบนกางเขนเพียงพอแล้วหรือไม่ เมื่อเรากล่าวว่าสำเร็จแล้ว เราประกาศว่านั่นเป็นสิ่งที่เพียงพอสำหรับทุกยุคทุกสมัยแล้ว แต่บอกเราสิ มีใครบ้างที่ตกหลุมรักแล้วไม่ปรารถนาที่จะรับภาระเพื่อคนที่รัก การเสียสละตนเอง การมอบตัวเอง การยอมสละสิทธิ์ในการเรียกร้องการรักษาเพื่อจะแบกกางเขน ถ้าผู้ใดปรารถนาจะติดตามเรา ให้เขาเลิกนึกถึงตัวเอง แบกกางเขนของตน และติดตามเรา มัทธิวบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสี่ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่คำพูด เปรียบเปย แต่เป็นคำประกาศที่แท้จริงว่า หากเจ้าปรารถนาจะติดตามเรา เจ้าต้องตายต่อตัวเองก่อน แคล สามีของเจ้าได้เลือกทางนี้ และเขาช่างได้รับพระพรเพียงใด และเจ้าก็ได้รับพระพรเช่นกัน เพราะได้มีส่วนร่วมในกางเขนนี้ ดังนั้นที่รักของฉัน ฉันขอให้กำลังใจคุณให้อดทนต่อภาระนี้ต่อไป ตราบเท่าที่ฉันเลือกที่จะใช้มัน เอเซเคียสได้ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งที่กำลังจะตาย และถูกดึงลงไปในเหวลึก ด้วยความทุกข์ทรมานของเขาและคำอธิษฐานทั้งหมดของคุณ ผู้ชายคนนี้อยู่กับฉันตอนนี้และจะรู้สึกขอบคุณตลอดไป เพราะแท้จริงแล้วเขาอยู่ห่างจากการแยกจากพระเจ้า และการสาปแช่งชั่วนิรันดร์เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น การสละชีวิตเพื่อเพื่อนเป็นสิ่งที่สวยงามอย่างแท้จริง โดยเฉพาะคนที่คุณไม่รู้จัก เรารู้ดีว่ามันหนักหนาสาหัสสำหรับเจ้าเพียงใด รวมถึงการทรยศที่ทำให้เจ้าต้องเผชิญ สิ่งเหล่านี้โดยไม่มีใครช่วย เรารู้ทุกรายละเอียดเป็นอย่างดี และสิ่งที่เราบอกเจ้าได้ก็คือ ความทุกข์ทุกหยดจะเปลี่ยนไป เป็นพระคุณที่เปลี่ยนแปลงชีวิตสำหรับดวงวิญญาณที่เข้ามาชมช่องนี้ และช่องอื่นๆด้วยเช่นกัน เราจะอุ้มเจ้าไว้ แคล เราจะอุ้มพวกเจ้าทุกคน อย่ากังวลไปเลยว่าเจ้าจะมีเรี่ยวแรงพอที่จะร้องเพลง หรือรับใช้เราในหลายๆทางหรือไม่ จงรู้เถิดว่าพระคุณของเรามีมากพอสำหรับเจ้า และไม่มีความทุกข์ใดที่เจ้าต้องเผชิญ โดยที่เราจะไม่นำไปใช้ให้เกิดผล นี่คือความแตกต่างระหว่างอาณาจักรของซาตานและอาณาจักรของเรา เขาชอบทำให้ผู้คนต้องทนทุกข์และหลอกลวงพวกเขาให้ติดตามเขา พวกเขาหลงเชื่อง่ายเพราะรากแห่งความขมขื่นได้หยั่งลึกลงในหัวใจของพวกเขา พวกเขาปฏิเสธที่จะให้อภัย ยังคงยึดมั่นในความคับแค้นและมุ่งหวังที่จะแก้แค้นผู้ที่ทำร้ายพวกเขา พวกเขาหลีกเลี่ยงทุกวิถีทางไม่ให้ใครทำร้ายพวกเขาอีก หากพวกเขาหันกลับมาหาเรา เราจะให้พระคุณในการให้อภัยแก่พวกเขา เราจะโปรยความรักของเราเหนือพวกเขา เปิดเผยให้พวกเขาเห็นว่าเรารักพวกเขามากเพียงใด และพวกเขามีคุณค่าเพียงใดสำหรับเรา แล้วเราจะยกพวกเขาขึ้นสู่ดวงใจของเรา ให้พวกเขาได้พบกับชีวิตใหม่ที่สดใสเปี่ยมด้วยความหวัง ซาตานมาเพื่อเพียงฆ่า ลักขโมย และทำลาย ส่วนเรามาเพื่อให้ชีวิตอย่างบริบูรณ์ และไม่มีที่ไหนที่เห็นได้ชัดเจนไปกว่าห้องของผู้ที่กำลังจะสิ้นใจ ซาตานคงฉีกกระชากชายคนนั้นเป็นชิ้นๆ แต่พระเมตตาของเราได้โอบกอดเขาไว้ดั่งเด็กน้อย และเขาได้ถูกนำเข้าสู่อาณาจักรของเรา เราทำให้ความทุกข์ของนักบุญของเรากลายเป็นพระคุณที่นำมาซึ่งการกลับใจและความสุข ส่วนซาตานใช้คนของมันเหมือนเศษผ้าสกปรก และเมื่อมันใช้เสร็จแล้ว มันก็โยนพวกเขาลงไปในกองไฟชั่วนิรันดร์ และครั้งแล้วครั้งเล่ามันมักจะแพ้เสมอ ไม่ว่าจะผ่านความเจ็บป่วยหรือความทุกข์ทรมานที่มันสร้างขึ้น เรากลับพลิกความเจ็บปวดนั้นและดึงวิญญาณออกจากเงื้อมมือของมัน ซาตานแพ้เสมอ สำหรับลูกๆของเราทุกคนไม่มีสิ่งใดที่ศัตรูทำได้ หากเรายังไม่เปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่ดี ยิ่งศัตรูทำให้คนอื่นทุกข์ทรมานมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมอบพระคุณที่ยิ่งใหญ่ขึ้นให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง และผู้ที่ยังคงอยู่ในเงื้อมมือของเขา คนเราอาจคิดว่าเขากำลังช่วยเราอยู่ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่โดยตั้งใจ เขาไม่เข้าใจว่าเราจะได้รับชัยชนะในท้ายที่สุดได้อย่างไร เหมือนอย่างที่เราทำเสมอมา และเปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็นพระคุณ เหมือนอย่างที่เราทำบนไม้กางเขน และสำหรับท่านที่ติดตามพระบิดาแห่งการโกหกจงฉลาดขึ้น หากเขาสอนท่านให้โกหกผู้อื่นเขาทำอะไรกับท่าน ข้าจะบอกท่าน เขาสัญญากับท่านว่าอาณาจักรแห่งความสุขที่ไม่มีอยู่จริง เว้นแต่ท่านฉลาดขึ้น และมองดูลักษณะนิสัยของเขาและหันหลังให้กับข้า เมื่อท่านตายไป ท่านจะพบว่าคำสัญญาของเขาล้วนเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้น ไม่มีอะไรนอกจากความทรมาน รอยแผล และเนื้อที่ไหม้เกรียมในหม้อต้มที่ผิวหนังของคุณจะลอกออกจากร่างกายอย่างเจ็บปวด แล้วมันก็งอกขึ้นมาใหม่ แล้วลอกออกอีกเรื่อยๆ พระองค์จะยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นขณะที่คุณพูดว่า แต่ฉันรับใช้คุณอย่างซื่อสัตย์ คุณสัญญาว่าจะให้รางวัลกับฉันและพระองค์จะหัวเราะเยาะคุณและดูถูกและพูดว่าใช่ฉันทำ และนี่คือรางวัลของคุณ ชีวิตของเขาเหมือนอยู่ในนรก และตอนนี้เขากำลังสนุกสนานอยู่กับคุณ ในขณะที่ถูกปีศาจของเขาทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าเจ้ามาหาเราเราจะยกโทษให้ความโหดร้ายของเจ้า เราจะพาเจ้าเข้าสู่อาณาจักรแห่งแสงและความจริงและเราจะปกป้องเจ้าไม่ให้ได้รับอันตรายจากผู้ที่ยังคงอยู่ภายใต้คำสาปชั่วร้ายของเขาที่จะทำร้ายเจ้า และประชาชนของเราจงอธิษฐานเผื่อพวกซาตานิสต์เหล่านี้ โดยเฉพาะเด็กๆที่ได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากพ่อแม่ของพวกเขาและจากการกระทำต่างๆในโลกความอยุติธรรมความโหดร้ายการทรยศ สถานการณ์เหล่านี้ทำให้พวกเขาต้องการควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม จงขออธิษฐานให้พวกเขาเพราะลึกๆในใจพวกเขารู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำนั้นผิด พวกเขาไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไร ขออธิษฐานให้พวกเขาพบอดีตซาตานิกคนอื่นๆ หรือแม้แต่พยานใน YouTube เพื่อช่วยให้พวกเขาจัดการกับเรื่องนี้ได้ และขออธิษฐานให้ความรักของเราชำระล้างพวกเขาให้พ้นจากความสัมพันธ์ในอดีตกับผู้คนที่ทำร้ายพวกเขา เมื่อไม่นานมานี้มีสองคนที่ตัดสินใจจะเลิกกับกลุ่มซาตานเพราะการอธิษฐานของพวกเจ้า ดังนั้นอย่าหยุดอธิษฐาน และเรารู้ดีว่าเวลานี้สถานการณ์ในประเทศของเจ้ากับโลกยังคงยากลำบาก แต่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและผู้กระทำความชั่วในรัฐเร้นลึก หลายคนกำลังพบจุดจบของตัวเอง จงอธิษฐานเผื่อพวกเขาด้วย แต่จะมีผลตามมาจากการทำงานทั้งหมดนี้ และอเมริกาจะได้แสดงจุดประสงค์ของตนให้โลกเห็นอีกครั้ง แต่ยังคงมีความกังวลเพราะเมื่อความรุ่งเรืองมาถึง จิตใจที่เย็นชาก็จะตามมา ดังนั้นจงรู้ไว้ว่าถึงเวลาหนึ่ง สิ่งต่างๆจะกลับมารุนแรงอีกครั้ง แต่เมื่อมันมาถึง มุสลิมจำนวนหลายล้านคนจะได้เข้าสู่อาณาจักร เพราะพวกเจ้าทำการอธิษฐานและอดทนต่อช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความปั่นป่วน และการเสียสละไปพร้อมกับเรา เจ้าคือเจ้าสาวของเรา เราไม่ควรจะแบ่งปันความเศร้าโศกของเรากับคุณหรือ และเราก็ทำเช่นนั้น เช่นเดียวกับการแบ่งปันความเศร้าโศกของคุณ เราจะไม่ละทิ้งคุณ ดังนั้นจงเดินหน้าตามแผนที่กำหนด ยึดมั่นกับเราติดตามคำแนะนำที่เรามีให้เจ้า อดทนภายใต้การทดสอบและแรงกดดัน เพื่อที่จะนำพาผลงานของภารกิจของเจ้า ที่จะให้ผลตามมาด้วยความหวานตลอดนิรันดร์ ฉันอวยพรคุณในขณะนี้ พวกคุณที่กำลังทุกข์ระทมและดิ้นรน และเราสัญญาว่าผลจากการทำงานของคุณจะยิ่งใหญ่และแสนหวาน แจ็คกี้ คำพูดสั้นๆเกี่ยวกับสวรรค์และนรก เพื่อป้องกันความสับสนในเสียงแตรของพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่าเราต้องละทิ้งคำสอนเรื่องนรก และการทรมานชั่วนิรันดร์ ตามที่สอนไว้ในคริสตจักรของมนุษย์ และที่นี่ พระองค์ตรัสกับแคลว่าซาตานจะทรมานผู้ที่ติดตามเขา ซึ่งเป็นบิดาแห่งการโกหก ตลอดชีวิตของพวกเขาโดยดำเนินชีวิตในบาป โดยไม่สำนึกผิด โปรดจำไว้ว่าโดยปกติแล้ว เราทุกคนติดตามซาตาน เฉพาะการกลับใจที่จริงใจและการมอบชีวิตของเราให้กับพระเยซูเท่านั้น ที่เราจะหลุดพ้นจากบาปของเราได้ ซึ่งยังขึ้นอยู่กับความเต็มใจของเราที่จะให้อภัยแก่ผู้ที่ทำบาปต่อเราด้วย ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างสิ่งที่สอนในคริสตจักรของมนุษย์และความจริงที่พระเจ้าทรงสอนเองคือ พวกเขาอ้างว่าพระเจ้าจะลงโทษทุกคนในนรกที่ใช้ชีวิตในบาป ซึ่งเป็นการกล่าวคำหมิ่นประมาทพระนามของพระเจ้าในระดับสูงสุด เพราะสิ่งที่เรียกว่านรกนั่นคือสภาพที่เราสร้างขึ้นเอง โดยการดำเนินชีวิตของเรา พระเยซูทรงพยายามช่วยเราอยู่เสมอ พระองค์ทรงเรียกเราให้กลับใจและหลีกหนีจากเส้นทางที่นำไปสู่ความพินาศ ดังนั้นพระองค์ไม่ได้ตรัสว่าสภาพนรกไม่มีอยู่จริง แต่ไม่ใช่พระเจ้าที่สร้างมันขึ้นมา หรือลงโทษมนุษย์ด้วยมัน มนุษย์เองต่างหากที่สร้างมันขึ้นมาโดยหลีกหนีจากเส้นทางที่พระเจ้าตั้งใจให้วิญญาณทั้งหลายดำรงอยู่ ซึ่งเป็นเส้นทางแห่งความรักที่นำไปสู่สวรรค์และความสุขชั่วนิรันดร์ ดังนั้นเรามาติดตามพระองค์บนเส้นทางแห่งความรักและการให้อภัยสู่สวรรค์กันเถอะ แล้วเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องนรกอีกต่อไป ขอพระองค์อวยพรพวกคุณทุกคน